สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะมาขึ้นบทที่ 1 นะคะจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ เมื่อจบบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถทำอะไรได้ก็คือ ใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 บอกหลัก ค่าประจำหลัก และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 จากสถานการณ์ต่างๆ หาค่าประมาณของจำนวนนับและนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ มาดูที่หัวข้อเตรียมความพร้อมของเราเลยนะคะ เตรียมความพร้อมหัวข้อที่ 1 ก็คือเขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวนของ ลูกคิดที่เขาใส่ไว้ให้นะคะ ดูก่อนนะคะว่าเขามีหลักอะไรให้เราบ้างนะคะ มีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะ มีหลักแสนด้วย แต่ว่าเราก็มาดูนะคะว่าโจทย์นั้นมี ใส่ลูกคิดไว้ให้เราหลักไหนบ้างนะคะ มาดูโจทย์ข้อแรกนะคะ หลักหน่วยมีด้วยกัน 1 2 3หลักหน่วยมี 3 หลักสิบมี 1 2 3 4 5 6 7 7 นะคะ หลักสิบ ต่อมาหลักร้อย 1 2 3 ก็จะเป็น 3 หลักพันมีไหมคะ ไม่มี เราเติมอะไรเอ่ย 0 นะคะ ต่อมาหลักหมื่น 1 2 3 4 5เติมเลข 5 หลักแสนไม่มีก็ไม่ต้องเติมนะคะ ทีนี้เวลาใส่จุลภาคนะคะ ให้นักเรียนนับจากหลักหน่วยเป็นต้นนะคะ นับจากข้างหลังไปข้างหน้า หรือนับจากหน่วย 10 ร้อยพันเนี่ย นับไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ นับไปทีละ 3 เลขโดดนะคะ นับเลขโดดไป 3 ตัวนะคะ แล้วเติมจุลภาคนะ 1 2 3 แล้วเติม อย่างนี้นะคะมาดูที่ข้อ 2 มีหลักอะไรบ้าง มีหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านหลักหน่วยไม่มีทำไงเอ่ย ใส่ 0 หลักสิบมีไหม ไม่มีใส่ 0 หลักร้อยก็ใส่ 0 หลักพันก็ใส่ 0 หลักหมื่นก็ใส่ 0 ทีนี้หลักแสนเขาเติมมากี่ อันเอ่ย 1 อันใช่ไหมคะ ก็ใส่เลข 1 หลักล้านอยู่ข้างหน้าก็ไม่ต้องเติมเลข 0 นะคะ ทีนี้เวลาใส่จุลภาคให้นับจากหลักหน่วยใช่ไหมคะ นับจากข้างหลังไปข้างหน้าทีละ 3 ตัว 1 2 3 แล้วเติม ทีนี้ 1 2 3 แล้วเติมอย่างนี้ได้ไหม ถ้า 1 2 3 แล้วเติมอย่างเงี้ย เราต้องมาดูก่อนว่าข้างหน้าเนี่ย หน้าเลข1เนี่ยมันมีตัวเลขไหม ถ้าเกิดว่ามันมีให้เติมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีก็ไม่ต้องเติมก็สุดแค่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องใส่จุลภาคข้างหน้านะ ต่อมามาดูข้อ 3 นะคะ เอ๊ะ เขาบอกว่า 12 10 เท่ากับ 120 ทำยังไงนะ 12 10 เท่ากับ 120 เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเทคนิคการนับนะคะ มาดูตัวอย่างของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูเนาะ เอาที่ข้อ 3 เลย 12 10 เท่ากับ 120 เราเขียนจากตัวเลขกับตัวหนังสือเนี่ยให้อยู่ในรูปตัวเลขได้ยังไง มาดูนะคะ ก่อนอื่นลองแยกออกจากกันก่อน 12 กับคำว่า 10 10 ของเราถ้าเขียนเป็นตัวเลขมันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ 10 ตัวเนี้ยมี0อยู่กี่ตัว 10 ตัวนี้มี0อยู่ 1 ตัวใช่ไหมคะ เราก็เอา0 1 ตัวเนี่ยไปต่อท้ายกับตัวเลขที่เขากำหนดมาให้ จาก 12 มันก็จะกลายเป็น 120 ลองมาดูกันอีกสักข้อหนึ่ง 14 10 นักเรียนคิดว่าจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เอ่ย 140 เกิดจากอะไร เกิดจากมีตัวเลขใช่ไหมคะ เราก็เติมตัวเลขไปปกติ ทีนี้คำว่า 10 ของเรา 10 ก็คือมี0กี่ตัว 1 ตัว เราก็เอา0เนี่ยไปต่อท้าย เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นหลักอื่นล่ะ จะเขียนได้ไหม ตัวอย่างเช่น 23 ร้อย จะได้อะไรนะ ก่อนอื่นแยกก่อนใช่ไหมคะ แยกตัวเลข เอาตัวเลขมาเขียนก่อน ทีนี้หลักร้อย เราเขียนร้อยสิ ร้อยมี0กี่ตัวคะ ร้อยมี0 2 ตัว เราก็เอา0 2 ตัวไปต่อท้ายกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย 2,300 แล้วหลักอื่นล่ะ หลักพันเขียนได้ไหม มาลองดูกันนะคะ 25,000 จะได้เท่าไหร่เอ่ย ตอนแรกก็ต้องเขียนตัวเลขก่อนใช่ไหมคะ เป็น 25 ทีนี้พันทำไงคะ 1,000 มีเลข0กี่ตัว 3 ตัว แล้วก็เอาไปต่อเลย 1 2 3 เวลานับใส่จุลภาคก็คือนับจากหลักหน่วย ก็คือนับจากข้างหลังมาข้างหน้า 1 2 3 แล้วเติมก็จะกลายเป็น 25,000 นั่นเอง ทีนี้เรามาดูซิว่าโจทย์เมื่อกี้เราจะทำได้ไหมนะคะ มาดูที่โจทย์ของเรานะคะ 12 ร้อยทำไงเอ่ย ลองแยกก่อน แยกตัวเลขกับหลักออกใช่ไหมคะ เราก็เขียน 12 ไว้ก่อน คำว่าร้อยของเรา ร้อยของเรามีศูนย์กี่ตัวเอ่ย มีศูนย์ 2 ตัว ก็เอาไปเติมนับ 1 2 3 แล้วเติมจุลภาคก็จะได้เป็น 1,200 นะคะ เอาทีนี้ เอ๊ะ เขาเขียนแบบนี้มาให้ แล้วให้หลักของเรามาข้างหลัง เหมือนให้ทำย้อนกลับ เหมือนทำตัวเนี้ยให้ย้อนกลับมาอยู่ในรูปตัวนี้ ทีนี้ตรงนี้มันมีศูนย์ต่อท้าย 2 ตัว อะไรนะมีศูนย์ 2 ตัว 10 มีศูนย์กี่ตัว 10 มีศูนย์ 1 ตัว แล้วอะไรมีศูนย์ 2 ตัวเอ่ย ก็คือร้อยใช่ไหมคะ เราก็แบ่งปุ๊บร้อยมันก็จะกลายเป็น 26 ร้อยนั่นเองใช่ไหมคะ ตรงนี้ล่ะ เป็นหลักพันใช่ไหมคะ พันมีศูนย์ 3 ตัว 1 2 3 ตัดปุ๊บจะเหลือแค่ 34 พันนะคะ หัวข้อต่อมานะคะ ข้อ 2 ใหญ่ อันนี้เราเคยเรียนมาแล้วเนาะ โจทย์บอกว่า บอกหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ คำว่าเลขโดดก็คือเลขตัวเดียว เลขตัวเดียว ใครบ้างที่เป็นเลขตัวเดียว เลขโดดประกอบด้วย 0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 มีแค่นี้นะคะ เลขโดดมีทั้งหมด 10 ตัว ประกอบด้วย 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ทีนี้เลขโดดที่ขีดเส้นใต้เลข 1 อยู่ในหลักอะไร หน่วย 10 ร้อยอยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ 100 6 เลขที่ขีดเส้นใต้นะคะ 6 ที่ขีดเส้นใต้อยู่ในหลักอะไร หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นอยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ 60,000 นะคะ ต่อมาข้อ 3 จากเส้นจำนวนที่กำหนด A B และ C แทนจำนวนใด A B และ C แทนจำนวนใด ทีนี้ในเส้นจำนวนเนี่ย เรามาดูตัวเลขก่อนว่า จากตัวเลขนี้ไปตัวเลขนี้ไปตัวเลขนี้มันเป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ อันนี้เป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จาก 49,000 ไป 50,000 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย 1,000 ใช่ไหมคะ จาก 50,000 ไป 51,000 ก็เพิ่มขึ้น 1,000 เช่นกัน อันนี้ก็เพิ่มขึ้น 1,000 แสดงว่าไอช่องเหล่านี้มันจะต้องแบ่งออกในจำนวนที่เท่าเท่ากันที่รวมแล้วได้ 1,000 ถ้าช่องนี้ห่างทีละ 1 มันจะถึง 1,000 ไหมคะ 1 2 3 4 โอ้นับไปก็ไม่ถึง 1,000 ใช่ไหมคะ แล้วถ้าห่างทีละ 10 ล่ะ ช่องเล็กๆเนี่ย 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 ก็ไม่ถึง 1,000 ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนคิดว่าช่องเล็กๆเหล่านี้จะห่างทีละเท่าไหร่เอ่ย ห่างทีละ 100 ใช่ไหมคะ 100 200 300 400 500 600 700 800 900 แล้วก็ 1,000 ก็จะครบ 1,000 พอดี ดังนั้นเขาถามว่าจุด A A อยู่ตรงนี้ นี่จุดตรงนี้เดี๋ยวเผื่อมองไม่ชัดนะคะ อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C มาดูกันว่าจุด A แทนเท่าไหร่ 49,000 49,100 ใช่ไหมคะ 49,200 49,300 49,400 แสดงว่า A แทน 49,400 อย่างนี้นะคะ จุด B จุด B อยู่ตรงไหนเอ่ย จุด B อยู่ตรงนี้ จุด B อยู่ตรงนี้ เราก็ไม่ต้องนับย้อนกลับมานะคะ เพราะว่ามันมีตัวเลขแสดงส่วนแบ่งแต่ละส่วนแต่ละส่วนอยู่แล้ว เราก็นับจากตัวเลขที่ใกล้เคียงเลยนะคะ 51,000 เพิ่มไปทีละร้อยก็จะเป็น 51,100 51,200 51,200 อักษร C นะคะ ต่อมาอักษร C อยู่ตรงนี้ เราก็นับจากมาเริ่มที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 52,000 ใช่ไหมคะ เพิ่มไปทีละร้อยก็จะเป็น 52,100 200 300 400 500 600 700 800 900 ตรงนี้ก็จะเป็น 52,900 นะคะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือการกระจายนะคะ การกระจายก็คือการเอาค่าประจำหลักเนี่ยมาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวก ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างเช่น 7,530 เขาบอกว่าเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายโดยเอาค่าประจำหลัก มาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวก อ้าว 7 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย 7 อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ 7,000 บวกกับ 5 อยู่ในหลักอะไรคะ 5 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ 500 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 0 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 0 เนี่ยนี่แหละคือการเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจาย การกระจายก็คือการเขียนค่าประจำหลักในรูปของการบวก ค่าประจำหลัก 7 อยู่ในหลักพัน 5 อยู่ในหลักร้อย 3 อยู่ในหลักสิบ 0 อยู่ในหลักหน่วย เราก็เอาค่าประจำหลักเหล่านี้มาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ เอามาดูตัวอย่างอีกสัก 1 ข้อนะคะ เวลาเขียนจุลภาคนะคะ 1 2 3 แล้วเติม 1 2 3 แล้วเติมนะคะอันนี้อ่านได้ว่ายังไงเอ่ย หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ่านได้เป็น 1,232,356 นะคะ เวลาเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายก็เริ่มจาก 1 อยู่ในหลักล้านก็มีค่าเท่ากับ 1 ล้าน บวกกับ 2 อยู่ในหลักแสนก็จะมีค่าเท่ากับ 200,000 บวกกับ 3 อยู่ในหลักหมื่นก็จะมีค่าเท่ากับ 30,000 2 อยู่ในหลักพันก็จะมีค่าเท่ากับ 2,000 ต่อมาไม่พอนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ 3 อยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ 300 5 อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ 50 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ การกระจายไม่ได้ยากเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ